มาถึงแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ข้อ หนึ่ง บอกว่าข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิดเพราะเหตุใดนะครับ เขามีโจทย์มา ห้า ข้อย่อยด้วยกันนะครับ อ่านตัวโจทย์แล้วก็ตอบคำถามว่าถูกหรือผิดพร้อมให้เหตุผลด้วยว่าเพราะเหตุใดนะครับ มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ สิบเอ็ด เป็นตัวประกอบเฉพาะของ แปดสิบแปด ถูกไหมนะครับ ตัวประกอบเฉพาะคืออะไรครับ ตัวประกอบเฉพาะก็คือเป็นตัวประกอบแล้วก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะครับ ฉะนั้น สิบเอ็ด เป็นตัวประกอบของ แปดสิบแปด ก่อน ต้องตอบคำถามตรงนี้ก่อน เป็นนะครับ เพราะ สิบเอ็ด คูณ แปด ได้ แปดสิบแปด หรือว่า สิบเอ็ด ไปหาร แปดสิบแปด แล้ว เศษศูนย์นะครับ คือหารลงตัวนะครับ ฉะนั้น สิบเอ็ด เป็นตัวประกอบของ แปดสิบแปด แน่นอน แต่ทีนี้เขาบอกว่าเป็นตัวประกอบเฉพาะนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องดูด้วยว่า สิบเอ็ด เนี่ยมีอะไรหารลงตัวหรือเปล่า ปรากฏว่า สิบเอ็ด ไม่มีอะไรหารลงตัวเลยนะครับ มีเฉพาะ หนึ่ง กับตัวมันเองก็คือ สิบเอ็ด ฉะนั้น สิบเอ็ด ก็เลยเป็นตัวประกอบเฉพาะของ แปดสิบแปด คำตอบก็คือถูก เพราะ สิบเอ็ด เป็นตัวประกอบของ แปดสิบแปด และ สิบเอ็ด ก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะครับ ข้อสอง ห้าสิบเจ็ด เป็นตัวประกอบเฉพาะของ ห้าสิบเจ็ด เอา ห้าสิบเจ็ด ทั้งคู่เลยครับ คำตอบก็คือผิดนะครับ เพราะ ห้าสิบเจ็ด เป็นตัวประกอบของ ห้าสิบเจ็ด ก็จริง แต่ ห้าสิบเจ็ด ไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เพราะอะไรครับ อะไรที่คูณกันแล้วได้ ห้าสิบเจ็ด บ้าง ตอนนี้ที่คิดได้หนึ่งตัวแล้วก็คือมี สิบเก้า คูณด้วย สาม นะครับ ได้ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ฉะนั้นมันไม่ได้มีเพียงแค่ หนึ่ง กับตัวมันเองนะ มันมี สิบเก้า แล้วมี สาม ด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่ใช่จำนวนเฉพาะแน่ๆนะครับ ข้อที่สามนะครับ สามและ ยี่สิบสาม เป็นตัวประกอบเฉพาะของ หกสิบเก้า นะฮะ ตรงนี้ต้องมาดูแล้วครับว่าถูกหรือผิด สาม เนี่ยสามารถที่จะหาร หกสิบเก้า ได้นะครับ หาร หกสิบเก้า ได้ก็คือ ยี่สิบสาม ได้คำตอบเป็น ยี่สิบสาม ฉะนั้นมันจะมี อ่า เป็นคู่กันเลยครับ ทั้ง สาม และ ยี่สิบสาม เลยนะ ตามโจทย์เป๊ะ ฉะนั้นตัว สาม และ ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นตัวประกอบของ หกสิบเก้า แน่นอน แต่ต้องมาดูอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นตัวจำนวนเฉพาะหรือเปล่านะครับ ซึ่งไม่มีอะไรหาร สาม ได้ และไม่มีอะไรมาหาร ยี่สิบสาม ได้ลงตัว ฉะนั้นเป็นทั้งตัวประกอบและก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วย เราเรียกว่าเป็นตัวประกอบเฉพาะ ฉะนั้นคำข้อสามก็คือถูก เพราะ สาม และ ยี่สิบสาม เป็นตัวประกอบของ หกสิบเก้า และ สาม กับ ยี่สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะ พอจะเข้าใจวิธีคิดแล้วเนาะ ทั้ง สาม ข้อเราผ่านมาก็คือ คิดดูก่อนนะครับว่าเป็นตัวประกอบไหม หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเป็นตัวประกอบหรือไม่เป็นตัวประกอบ เราก็มาดูว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่านั่นเองนะครับ ฉะนั้นข้อที่สี่นะครับ สามสิบห้าล่ะเป็นตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุดของ เจ็ดสิบ หรือเปล่า ทีนี้มีคำตอบมีคำถามเพิ่มนะครับ อาจจะมากหรือน้อยก็ไม่รู้หรือเป็นหรือไม่เป็นไม่รู้นะครับคำตอบก็คือผิดนะครับ เพราะ สามสิบห้า เป็นตัวประกอบของ เจ็ดสิบ แต่ สามสิบห้า นี้ไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ หลายตัวไหมไม่รู้ แต่หนึ่งตัวแล้วครับ ก็คือแม่ห้านี่ต้องหารได้แน่ๆนะครับ หารได้ลงตัว ฉะนั้นไม่เป็นจำนวนเฉพาะแน่นอนนะครับ ข้อที่ห้า จำนวนเฉพาะทุกจำนวนมีตัวประกอบเฉพาะเพียงสองจำนวนคือหนึ่งกับตัวมันเอง จำนวนเฉพาะทุกจำนวนมีตัวประกอบเฉพาะเพียงสองจำนวนคือหนึ่งกับตัวมันเองไม่ถูกนะครับ ผิด เพราะหนึ่งมันก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะ โอเค ข้อที่สิบก็หน้าที่สิบนะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เอาไว้ไปดูกันในหน้าถัดไปเลยครับ